กระเป๋าลิ้นน่ะ อย่ามาพี้เด้อ ข่อยขี้อยู่ ข่อยขี้อยู่ เห็ดระโงกขาว
ข้างในใช่ไหม
แม่น
เก็บเลย
เก็บ
เก็บเลย พี่บอยเก็บเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ป่าโคกพ่อใหญ่กิ่วนะคะ สิไปหาเห็ดค่ะ ตื่นแต่เช้า ไปกับพี่นางกับอ้ายจ้ะ ไปกันเลย ไปค่ะ พี่นางลาวเมิน เกิบลาวเมินเนาะ บ่ เห็ดอันน้ำหมาก เห็ดขี้ไก่เตียน หนึ่งดู พี่น้อง เห็ดปวกจ้า มันต้องมีหมู่แหม พ่อสองดอก นี่ไง เห็ดระโงก เจ๊ไปเขี่ยอย่างนี้ทำไม
เหรอ
เออ
เออ นี่แหละ
โอ๊ย
ไม่ ตอนแรกนึกว่าตุ๊กตาอะไรเหลืองๆ
เขี่ย
โอ๊ย
เกิดเป็นหมู่
อ่ะ เก็บ
ข้าเหลียวเบิ่งแต่ฟังของผลหามเลย
โอ๊ย มันก็อยู่ตรงข้างทางตรงนี้เองนะ ไม่มี
มันจะอยู่ใต้ต้นยางนะ
เอามีดแซะ มีดแซะ เนี่ย อันนี้ที่เหยียบเด้อ
หมดจะเจอก็เจอเนาะ
อันนี้คิดว่าเป็นเห็ดเบี้ยด้วยนะ
นี่ละเห็ดระโงก
เจ๊ระวัง
เป็นไข่
ไม่ ตอนแรกคิดว่าไม่ใช่เห็ด
มันจะมีอันเห็ดหำพระอีก
เห็ดหำฟาง
นี่คืองัดข้างล่างไหม เนี่ย มันจะขึ้นมาหมดเลย นี่เห็นปะ งัดขึ้น
เหมือนไข่ไอ้นี่เลยอะ เหลือง
ๆ มันเป็นปาดจริงๆ ตัวนี้
พี่นางหวัดดี
ตอนแรกนึกว่าตุ๊กตาไอ้ที่เขาไหว้เจ้าอะ เหลืองๆ น่ะ ก็เลยจะเขี่ยดูว่ามันใช่ไหม
จนได้บอกว่าเห็ดเนี่ย
กูก็ย่างไกลเด้ กูเหลียวเบิ่งแต่ทั้ง
เดี๋ยวเบิ่งแต่ทางสิไป นี่มีฮอดกี่เห็ดอันนี้
โอ้ย พอมีแฮงหาต่อ
บ่ดอก คันคนบ่มาซะ เฮาก็สิได้อยู่พี่นาง
อ๋อ นี่เฮาย่างไปนำหางปลายนี่ ไปพุ่นนะ คนขึ้นสูงแล้ว คนมันปาด
นั่น
กินยอดปิ้ง
เราได้เห็ดเพิ่ม2 ดอกฮะ
เดี๋ยวนั่ง แค่มัน
พี่ซ้ายพอเห็ด
เอา
พี่น้อง
ยังใหญ่ยังใหญ่เลย
ไหนดู
นี่
โอ้ อย่ามาพี่เด้อข่อยขี่อยู่ข่อยขี่อยู่ เห็ดละโงกเขา
นี่ ข้างในใช่ไหม
แมนเอาเลยกัน
เก็บเลย
เก็บ
เก็บเลยพี่บอยเก็บเลย นั่งลง sit down
โอ้ ว่าจะเก็บมีดได้กูบอกมีดมาสั่น
ใครมันตัวนี่
โอ้ย สูพายไง
มานี่เด้อข่อยขี่เยอะ
ไผ่ไผ่
มีดแซะเอา
เจ๊ต้องเอาตะกร้าออกไกลๆ
งาม
พี่น้อง
ขึ้นเลย
งามหลาย มันก็เกิดด้วยไก่มูแท้
ดอกเดียวคอรอเลย
เออ เลียวเห็น แม่ไอ้บอย
เออ
ต้องนั่ง สองดอกน่ะ เก็บเล็กผสมน้อยได้ไปอีกหนึ่งแต้ม
นี่แหละครับเห็ดละโงกป่าครับ สวย โอ้
แก้ว
หอยแมงกิน
<laughs> แก้ว
นี่คือวิธีดูเห็ดครับนั่นดูซ้ำ
<laughs>
ก็คือกินได้นะครับถ้า
เพื่ออย่าง
มีแมงรอยแมงกินนะครับก็คือเห็ดกินได้
พูด
อันนี้คือเห็ดละโงกขาว
คุยไทยเฉยเนาะ
เก็บเอาเก็บเอา
พอเห็นละโมกยักษ์พี่น้อง
อืมอุ้ยกลัวมันแตก
มี เจ๊อย่าเพิ่งทำ1 2 3 4 5ปูนดอกไง เจ๊เก็บอันนั้นจะเก็บสองดอกนี้
เสือ
อู้ผุดละอื้ออื้ออยู่ผัวโอ๊ย <laughs> กว่าสิฮอดกว่าสิฮอดกะตา มุนพอดี
อุ้ยดูมันหักหมดแล้วเนี่ย
ดอกแตกแล้ว
ไม่เป็นไรดึงขึ้นมาเลย
เก็บเลย
จับเลยดึง
กูพอจะเห็นละงอกแกะ
น่า
โอ้
คุณแหล่มาว่านี่คือว่าพอวะ
ใหญ่มาก
โอ้ยมันมาหมู่บ้านนี่บนท่านในบ้านมันนี้
ว้าย
ไม่เป็นไรอะ
มันเป็นยัง
ดูดิ
เพื่อ
ไหนเจ๊
ปาดดินออก
<laughs>
ปาดดินออก
ถ่ายรูปให้หน่อย
ปาดดินออก
เดี๋ยวเข้าไปจับข้างหลัง
โอ้เสียงคนไหม
อย่าเพิ่งมาตรงนี้เด้อ
คอยขี่โย <laughs> คอยขี่โย <laughs> ป่าดินก่อน
มุนเนี่ยนี่มุนแท้ๆ
3-4 ดอกเลยด้วย
โอ้สองดอก
เอาใส่ไว้ครับมันเห็ดละโงกเลี้ยง เอา
พันบ่อยเด้อเนี่ยมือน่ะ
มันใช่ไหมน่ะมันเป็นกลมๆอย่างนี้
ใส่ โมแมน
เห็ดอะไรวะ
อะไรเนี่ย
เห็ดอีหยังมือน่ะมันกินบ่ได้
โมแมนโมแมนโมแมน กินกิน
นั่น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  ต้นหนานั่นเห็นแล้วงอกขาวเดี๋ยวเห็นป่ะน่ะนั่น
โอ้พระอู้เบิ่งอันนี้จนมุนเบิดแม่นี่แม่อิ่มซ้ำครับอิ่มครับ
<laughs> ไปซะบ่ได้ เอาไป
เห็นอะไรวะ
เห็ดละโงก ไข่สูงงามเล็กอันนี้
เจ๊ใส่เบิ่ง
งามงาม
โอ้โสภาแท้
ว้าว
งามงามงามงัดเอามีดเสียบงัด
เออ เอาได้ไหม ดึง ดึงเลยอึ๊บ อู้ดอกไงดิ
อืม
นี่ พี่กะพี่นาง พี่ อู้ดอกยังงามเลย พี่
นะ
เนี่ยเจ๊ ข้างในนี่ น่าน ข้างบนเห็นไหม เก็บอย่างนี้สิมันถึงหน้าเก็บเนาะ
อุ้ยนั่นไงข้างในก็มีอีก
อู้ผัวอีกอู้ไอ้บอย โชว์หน่อย
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
เห็ดพึ่ง
เห็ดผึ้ง
นั่นเหยียบได้น่ะเหยียบได้น่ะ มีอีกนั่นน่ะ
มุนไปเนาะเห็ด
ดอกน้อยๆอ่ะ
นี่โหแต่มันเหี่ยวอ่ะ
อู้เน่าเบิด นี่
โอ้ยยังจะ คอยกิน
อันลูกอันที่มันไม่เน่าอ่ะ เห็ดเพิงอันแย่
ไหน เออขมอีดีแล้ว
นี่มีหนอนกินอยู่
เสียออก
เห็ดขม
น่า โอ้ดอกน้อยมันพี่นางกับดอกน้อยน้ำน่ะ
ไหน
ลูกมันน่ะเห็นไหม
เนี่ย
เออ โอ
อ๋อกูต้องเติมเงินเน็ตตัวหนึ่ง
้
เน็ต
แต่เชื่อมของเล็กที่นั่น คือก็ได้เห็ดจริงๆอู้ไอ้บอยเห็ดละโงก พี่น้องมึงเห็ดละโงก เห็ดละโงกเนี่ย ไม่ได้เห็นเห็ดละโงกได้เห็นเห็ดอันนี้ เนี่ยว่าจะเก็บเอาน่ะ
เออนั่น
นั่นน่ะเก็บเอา
ว้าว
ว้าว แม่บอกบอดอีหลีเนาะ ว้าวสัตว์
วาย
อุ้ยเยอะนะ
เห็นเกียร์หาเบิ่งใครมัน
เจ๊เจ๊อย่าทำอย่างนั้นดอกมันจะแตกเก็บเอาเลย
งัดเอาเลย
โอ้ยมีตรงนี้ด้วยที่เห็นยัง
เออ
เก็บเอา
อืมโอ้
<laughs>
ดอก
เก็บไปอีกหนึ่งแต้มพี่น้อง โอ้
หมดยัง
เรียกว่ามันอยู่น้ำมือสี่ล่ะ
มันก็อยู่ห่างไฟนะเห็นป่ะ มันจะสูง หุ่นขามคู่หุ่นตาย
แมงกินเบิดพี่น้องเบิ้งคุณน่ะ
เอาไหม เกี่ยยังได้ขา
อือจ้ะ อือ มันอยู่นี่แหละเห็ดมันบ่ไปใส่หรอก
จิ้มขึ้น
งัดเกินเจ๊
จิ้มแล้วงัดเออ มันได้เบามันนำ
เอาเขาก็ได้เห็ด
ค่อยถือได้เห็ดเขาว่ามุนเอเล่แท้ๆเลยนี่
<laughs>
มุนนี่หลีเพราะว่ามันเป็นดอกบานเนาะ
โอ้ขาโอ้เสียดายสองดอกนี้เนาะ งามไหล ดาวกระจายไปค่ะ
เดี๋ยวยังไปนี่ละเดี๋ยวยังเบิ่งทางนี้กันแป๊บนึง
เขาเบิ้งมาสันทั่วดีดอก ไม้หนูหายแล้ว
อืม
ดีนะได้ไม้กล้องมา
โมเดลเหอเห็ดเนาะ
<laughs> ว่ากันโดดใส่เห็ดโดดซ้ายโดดขวาหรือหมดขาตั้งคอง <laughs> พี่บ้าเนาะปะเขาอ่ะ แอบรักน้องนวล
ไหน เนี่ยเห็นน้ำมันอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
โอ้ยเงาอันนั้นนะตัวนั้น
เอาโลดของเล็กจูมอยู่
มันเป็นอยู่เป็นเพื่อนบ้านใช่ไหม
นาน
ไม่กล้ามันหลบบอลเห็ดมือห้า นะ งานกับมันจ่ายหนึ่งห้องส่วนอ้อมไปสิ คนแรงขามเห็ดไป ไป เออนั่นน่ารัก นั่นคืออยู่ บานจนบ่ <laughs> จับใบมัน ผุโคโลด
<laughs> กำลังน่ารัก มันอยู่นี่ละ
หาแฟมิลี่มัน
มีสองดอกนี่มันเป็นไปบ่ได้แหม มันเปิดเป็นมูเนาะ ตะมะเตเมะ ตัก นี่ กำลังน่ารักน่าชังเลยวะ
ดูมัน
โอ้พี่ ไอ้บอย พี่
เห็นไหม
เราเจอแล้ว มานี่มันต้องมี family มันสิ โอ้ซาร่า
นี่ไง
นั่นไง
อุ้ย
นี่
แก้ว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 
มาเร็ว
แก้วแฟมิลี่มันนะ
นี่นี่อีกหนึ่งอุ้ย
เป็นป้าเป็นป้า
เปิดเพิ่งเจอเหรอ
โอ้ย
เป็นป้า
มันต้องแบบนี้สิพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เจ๊เปิดเอาใบไม้น่ะใบไม้น่ะใต้ใบไม้น่ะ
เดี๋ยว
นั่นแหละข้างล่างข้างล่างน่ะ
อุ้ยแดดสวยเลย
เห็นไหมเห็นใบไม้ไหมนั่นน่ะนั่นน่ะข้างล่างไม่เบิ้งแล้วบ่เห็นใบไม้
เห็นไหม
เงื้องๆอ่ะแม่
เนี่ยใบไม้ใบเนี้ยเนี่ย
เปิดเบาๆนะ
นั่นนะ
นั่น
อุ้ย
น่ารักบ่
แม่อย่าเหยียบนะ
อย่าเหยียบนะสัน <laughs>
อยู่เป็นแฟมิลี่
นั่นน่ะ
นี่สองดอก
โอ้หมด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  โอ้แย่อยู่
เต็มตา คอมเมนต์เรียกเอาเลยก็ได้พูดนะไอ้บอย ว่าแม่นเล็กเหยียบด้วยน่ะ
บ่
ตัวอะไรมันมากินนะ
คิงกือ คิงกือนั่นนะ
พากันญาติเห็ดอันกับขี่กิ้งกือเด้อนะ
เขาได้เจ
โซเล
ย่างหน่อยให้กูสตาร์ทรถเลยมันก็ยังดี
<laughs>
มันอยู่เป็นป่า
อยู่นี่แล้วโลดอะ
มันเห็นอะไรเหลืองๆ
เห็ด
ใบไม้ต้น
เดี๋ยวว่าร้อนไปเบิดแล้วบ่น่ะ ว่าพากันย่างไก่เห็ด พูดล่ะเบิ่งผลงานเฮา เต็มตาเริ่มสิมุนแล้ววะ
แต่แม่นว่าแบ่งให้เพิ่นน้ำนี่โว้ยมันเต็มตา สีตนเพิ่นมันไม่ได้เห็นเนาะ
หาขวเอ้ย
นี่ยังไง
กินข้าวกันค่ะ
ตื่น
ง่วงนอนล่ะ
กลับมาแล้ว
แล้ว
โอ้หนาไหม ว่าพากันกินข้าวหิวข้าว
เขาเก็บเอาเห็ดปวกที่หันแม่ดอกบางง่ายนั่นน่ะ
มาจ้า เห็ดที่ได้มื้อนี้
สะออน
โอ้ยขับรถหนีฝนเลยสิบ่ฮอดบ้าน ผลงานวันนี้ มื้ออื่นก็เช้าเมื่อยอีกมือสองมือก็ค่อยไปไหม้นะ
มา คือเก่าพี่น้อง
มัน
บทสุดท้ายก็คือได้ซ้ำเห็นครับ
<laughs>
คนหลายก็เห็น
คนยากหลายเนาะเออ
เห็ดตามฤดูกาลนะครับออกน้ำบ้านเฮาน้ำปลาน้ำโคกไป นี่ก็ พอได้กินอยู่ เห็นว่ากระไดคันได้ไปหา แต่ว่าคนไล่หลาย คันแม่นเฮาไปแต่เมื่อวานนี่แม่นยางคักด้วยนี่
บ่ได้ให้มันบานน้ำติ
นี่มันบานก่อน ไป สบปองหมอง นะครับวิถีชีวิตของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ
ฝนก็ตก
หาอยู่กินฝนตกนั่นใครอยู่ของมันนั้น แม่มันล่ะ
<laughs> บอกยายแดงว่าล่าง ไปค่ะ ล่างเห็ดค่ะพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย